สวัสดีค่ะ พี่ยานะคะ ปีนี้ ห้าสิบสี่ นะคะ ย่างเข้า ห้าสิบห้า แล้ว มีร่องรอยเหี่ยวย่น ขาดน้ำ ขาดความชุ่มชื่นนะคะ ทราบว่าที่คลินิก โมริโกพลัส มีน้อง Potenza ซึ่งเป็นเครื่องแรกเครื่องเดียวของภาคใต้นะคะ มาประจำอยู่ที่นี่ ก็เลยอยากจะมาลองน้องหน่อยค่ะว่าน้องจะทำงานอย่างไร แล้วก็หลังจากนี้เราค่อยมาดูผลลัพธ์กันนะคะว่าเป็นอย่างไร น่าจะแดงๆนิดหน่อย ถามว่าเจ็บไหม ถ้าบอกว่าไม่เจ็บเลยมันก็ไม่ใช่นะคะ แต่รู้สึกจิ๊ดๆๆๆนิดหน่อย แต่ถามว่าทนได้ไหมสบายค่ะ ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวอีกสองสัปดาห์เราก็มาดูผลลัพธ์กันนะคะ หลังทำ Potenza ไป ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ว่าผลเป็นยังไงบ้าง หลังทำไปวันแรกรู้สึกว่าแค่ร้อนๆนิดหน่อยนะคะ ไม่มีการเจ็บการแสบหรือการปวดเลย หลังทำไปสิ่งที่เห็น สาม สัปดาห์จะรู้สึกว่าตรงบริเวณคอนะคะ รอยย่นรอยเหี่ยวตรงนี้อาจจะจางลง แล้วก็ใต้เหนียงใต้คางนะคะ หายไปเยอะเลยค่ะ จากที่เป็นก้อนเป็นตุ่มอยู่นะคะ ตรงร่องแก้มตื้นขึ้นนะคะ สิ่งที่เห็นชัดคือตรงหางตา ซึ่งโดยปกติเนี่ยหางตาจะห้อย ตอนนี้หางตาเปิดขึ้นนะคะ แล้วก็หน้ามีความตึงขึ้น รู้สึกว่าคุ้มที่จะทำค่ะ ถามว่าเจ็บไหม ไม่เจ็บค่ะ ทุกคนทำได้ค่ะ